ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราไปอยู่เกม Home Sweet Home Survive เหนื่อย <laughs> พูดธรรมดาดีกว่านะ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Home Sweet Home Survive นะฮะก็เปิดให้เล่น Close Beta วันแรก ซึ่งก็ตามปกติแล้วผมก็อย่างที่เห็นนะครับ เล่นแต่เกมไดโนเสาร์ไม่ค่อยได้แตะเกมผีให้ได้ดูนะครับ แต่ว่าจริงๆผมก็เป็นคนที่เล่นเกมผีเหมือนกันนะ ผมเล่นเกมหลายแนวมากนะครับ แต่ที่เอาลงช่องก็เฉพาะไดโนเสาร์ก็ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็วันนี้นะครับ ก็ถือเป็นเรื่องงามยามดีที่ผมจะเล่นเกมผีลงช่องสักที ประเดิมด้วยเกมแรกเลยนะครับ เป็น Home Sweet Home Survive ก็เราจะไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเค ตาแรกผมจะเลือกเป็นผีนะครับ เฮ้ย อันนี้เป็นคนใช่ไหมโอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเค มากันแล้วนะครับ เมื่อกี้ค้นหาห้องแอบหลุดบ่อยนิดนึงนะ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับ เป็นช่วง close beta ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ผู้พัฒนาเขาจะประเมินแล้วก็แก้ไขนะ ตอนนี้ก็รอนะครับให้เขากดพร้อมซึ่งเลือกตัวอยู่นะครับ ก็จะมีติม มีแฟนติมชื่อเจนนะฮะเปลี่ยนเป็นติม3 <laughs> แฝด3แล้วก็มีลุงยามนะครับเหลือ1คน ตอนนี้น้องเบลของเรานี่ยืนรอด้านหลังนะ เปลี่ยนกันไอ้มาแล้วว่ะติมแฝด3ติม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 ภารกิจของผีนะครับก็คือปกป้องพิธีนะครับไม่ให้เขาทำพิธี และก็กำจัดผู้รอดชีวิตนะฮะก็มาดูกันว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะฮะก็เห็นผมอย่างนี้เนี่ย ผมก็มีประสบการณ์จากเกม Dead by Daylight อยู่นะ เล่นไว้อยู่นะครับ แต่ว่าเลิกเล่นไปแล้ว <laughs> โอเคมาแล้วนะครับ โรงพยาบาลร้าง แสดงว่าสะอาดนะฮะ อันนี้มีกล่อง ด้านล่างมีตัวนะครับ ที่เอาไว้ทำพิธีนะ ตอนนี้ก็ต้องตามหาคนนะครับ เอ๊ะ ได้ยินเสียงนะ ข้างหน้านะครับ อุ้ยทำอะไรกันเนี่ย เสียงดังจังเลย อยู่ในห้องนี้หรือเปล่านะ นี่นะเอ้ยอยู่จริงด้วยทำอะไรเอ้ย เดินติดเมื่อกี้ เอาสองคนเลยฮะ พี่ยาม นี่เนี่ยเอาตบ <laughs> เข้าตู้เฉยเลย เฮ้ยพังตู้ได้วะ ตามฮะตามพี่ยาม จะไปไหนฮะ เอา หายเอาเข้าตู้อีกแล้ว เอาอีกคนเหรอเนี่ย <laughs> นึกว่าพี่ยาม เมื่อกี้แหลกนิดนึง ตามฮะติมติมติมเฮ้ยติมมุดตีไม่ได้ แต่ว่าพวกนี้เสียงดังมากเฮ้ยด้านหน้าครับ จะไปไหน โดนโดนโดนนึกว่าจะมุด ถ้ามุดนี่ตีไม่ได้ เฮ้ย ไอติม แกทำฉันโกรธแล้วนะไอติม อยู่ไหนกันนะ หายไปแล้วงั้นเหรอ เปิดหมดล่องหนนะครับ เจอตัว เฮ้ยจะทำอะไรจะพันสายสิญจน์ ทำอะไรไอติม วิ่ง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 อ่ะออกทางเดิม ไปไหนแล้ววะ ไปไวมาก แกอยู่ไหน แกอยู่ไหน เหนื่อย เฮ้ยด้านล่างนะครับ กำลังวิ่งอยู่น่าจะแยกกันทำภารกิจ เราต้องรีบกำจัดพวกมันก่อนที่มันจะกำจัดเรา ทางลงอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเจอละ อยู่ด้านล่างอย่างนั้นเหรอ อุ้ยสตัน เฮ้ยด้านหลังนะครับมันยืนทำพิธีอยู่ นี่แน่จิ้มจิ้มจิ้มอ้าวไม่หนีไม่หนีอ้าวจะไปไหนอ้าววิ่งบนแหลก มันไปด้านล่าง ไอติม มาเป็นของข้าซะดีๆไอติม ติมจ๋า เอามันลงลิฟต์บ้าเอ้ย แล้วเราขึ้นไปดักนะ เฮ้ยนี่ไง จิ้มอ้าวไม่โดน กดอ้าว กด R นึกว่าจะฟันนะ มันมุดนี่นะ จะไปไหนสองตัวเอาไอ้นี่แล้วกันมือมันเรืองแสงว่ะ มันมีอะไรแน่ๆเลย มันต้องทำพิธีไว้ เฮ้ยเรืองแสงสองตัว เอาไอ้นี่มุดไม่เอาดีกว่า ตามไอ้นี่นะ แต่แล้ววะเฮ้ยนี่ไง จะไปไหนไอ้ติมเอา ตรงนี้มีที่มุดด้วยนะ บ้าเอ้ยมันลงด้านล่าง นี่ไงไอ้นี่มาที่เดิมนะครับ มาที่เดิมก็โดนเหมือนเดิมเอาตายนะดอกนี้ โดนแทงนะ เรียบร้อยไปหนึ่ง เหลืออีกสาม พวกมันอยู่ไหนกันนะ รอให้เราสามารถกดดูได้นะ โหมดล่องหนนี่มันดีมาก ผมว่ามันต้องมาที่เดิมอ่ะกำลังทำพิธีอ่ะ เฮ้ยนี่ไง ว่าแล้ว ว่าแล้วไม่จำไม่จำ เพลงมาเพลงมา เพลงเพิ่งจะนึกออกว่าขึ้นต้องขึ้นตอนนี้ จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะติม เอ้ยไม่โดน ตามตามตามเอ้ยมี2ตัวโอ้โหโคตรเยอะเลยตรงเนี้ย นี่ไหนเอาฟันไม่ได้เอาแลก มาหลังประตูโอ้โหอะไรเนี่ย ย่าไม่โดนอีก มา มีการหักคัตเตอร์ด้วย จะไปไหนจ๊ะ เฮ้ยเอาตัวหลังดีกว่านะครับ ไปไหนละ ในนี้หรือเปล่านะ ไม่มี ไอตัวนี้น่าจะอยู่ในห้องเหมือนเดิม เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอ้าวปั๊บ มุดท่อว่าละ แทงไม่ได้ เราก็มาดักนี่ไง จะไปไหนติม คิดว่าจะรอดงั้นเหรอเฮ้ยโอ้โหแหลก บ้าเอ้ย แต่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นายยามไม่ได้เจอกันนานนะ เมื่อกี้ไปล่าติมมา ทีนี้ถึงตานายยามบ้าง มานายยาม โดน นึกว่าจะไม่โดน โหนายยามวิ่งไวมาก นายยามจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยวลองกด R ดีกว่านะ มันยังไงผมยังไม่เข้าใจเลย มาที่เดิมอ่ะเอ้ยนี่ไง นายยามทำอะไรฟันไม่โดน นายยามคิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ โดนนะ ละหาร เรียบร้อย เหลืออีก2ติม ติมติมติม ติมติม โดนนะ ดีนะที่มันแหลกแล้วโดน <laughs> โอเคเหลืออีกติมหนึ่ง เฮ้ยมีแสงอะไรตรงพื้นด้วย น่าจะเป็นชุบชีวิตหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวรอให้หายตัวมาครับมา ไอ้สองติมเหรอเฮ้ยมันฟื้นอ๋อมันฟื้นได้ ต้องรีบกำจัดนะแบบนี้ ไอ้ดีมือเรืองแสงแล้วแสดงว่าต้องมีของ จะไปไหนจ๊ะ จะทำมันเก็บไปละ นี่แน่โดนนะ เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่มีดาบ มีดาบมาวะ ต้องรีบกำจัดไอ้นี่ก่อน เรียบร้อยนะ เฮ้ยมันไม่ประหาร น่าจะบัก ตามไอ้นี่ต่อนะ มันมุด บ้าจริง คิดว่าจะหนีได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมันอยู่ด้านหลังนะ ตามตามตาม จะไปไหนจ้าไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห บ้าเอ้ย มันมุดลงข้างล่าง ต้องตามฮะแบบนี้ จะให้มันรอดไม่ได้นะ มันเกิดได้แสดงว่ามันมีเวลานะครับด้านบน นี่ไงด้านหลัง ด้านหลังด้วย นี่นะเอาไม่โดน มา โอ๊ย มันไฟ มันไฟ มันไฟผีว่ะ มันคิดจะไฟเบลเหรอ โอเค เรียบร้อย หมดแล้วใช่ไหม มีอะไรไหมเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะครับ ตายยกทีม <laughs> ชนะ น้องเบลก็น่ารักเหมือนกันเนี่ย ถ้าเขาแบบ <laughs> ไม่เป็นผีนะ ผู้รอดชีวิตถูกกำจัดนะ โอเค มี level up ด้วยนะครับ เป็นเลเวล2 ตอนนี้ได้ไหละโมบ1อันนะ โอเค น่าจะไว้แบบสุ่มของอะไรอย่างงี้ กาชา มา level up 3นะครับ ได้อีกไหหนึ่ง อ๋อ มี สรุปสกอร์ต่างๆนะฮะ ก็ สามารถดูได้นะ ก็โดยรวมเนี่ยผมว่าเป็นเกมที่สนุกเลยนะ โอเค มาดูซิว่าไหละโมบนี่มันได้อะไรนะ อ่ะ ยังกดไม่ได้เหรอ อ๋อ แสดงว่าอาจจะต้องรอให้เกมมันเปิดจริงๆก่อนนะครับ ค่อยถึงจะสามารถกดได้นะ ก็ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ ส่วนตัวก็ผมเคยเล่น Dead by มาก่อนนะ ก็ถ้าเทียบกัน ผมว่าผมชอบเกมนี้มากกว่าว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่วัฒนธรรมของเราด้วยนะ มันแบบ ทำให้เราเข้าถึงเกมนี้ได้ง่ายนะ ก็ อีกตาแล้วกัน ยังไม่สะใจ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงมันต้องเบิ้ลนะครับ ห้องนี้กดไวด้วยนะ อีกคนกดแล้วนะครับ มา มีเด็กด้วย ผมจำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรวะ <laughs> เพิ่งสังเกตนะครับ ผีตัวแรกง้างตีนจะถีบ โอเค ภารกิจก็เหมือนเดิมนะครับ ปกป้องพิธี กำจัดผู้รอดชีวิตทั้งหมดนะครับ มา มาดิ มาดิ โหลดอยู่ <laughs> มาดิ เฮ้ย เสียงคัตเตอร์มาแล้ว มาแล้วนะครับ โรงพยาบาลร้างเหมือนเดิม ตอนนี้น่าจะมีอยู่ map เดียวนะครับ เชื่อว่าในอนาคตน่าจะมีหลาย map ก็ไปล่ากันต่อ เอ้ย ได้ยินเสียงแหละ อยู่ตรงนั้นสินะ น่าจะอยู่ด้านบนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะอ้อมขึ้นไป พอจะจำทางได้แล้ว แมปมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ น่าจะอยู่ด้านบนตรงนี้ ทำไมเงียบจังเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ฟันอ้าวไม่โดน จะไปไหน ติม เฮ้ยมีเด็กผู้หญิงเราไปฆ่าเด็ก <laughs> ไปฆ่าเด็กดีกว่า อยู่ไหนนะ ในนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย น่าจะอยู่ตรงนี้ ห้องนี้หรือเปล่าเอ้ยมีเสียงอ้อยอ้อยอะไรหล่อน อะไรหล่อนฮะเอาหาย น่าจะลงรูหรือเปล่านะ โอเคผมว่ามันไปด้านล่าง ตอนนี้อะไรเนี่ย ขึ้น-1 2 3 4 5คืออะไร ผมกดชิปแล้วมันขึ้นนะ อ๋อ มัน recharge skill ล่องหน ด้านหลังนะครับ มีเสียงตรงนี้ เฮ้ยนี่ไง เอ๊ะทำไมตีไม่ได้เอา lag โอ้โหมีการ lag นะจังหวะนี้ แบบนี้ไม่ดีเลย บ้าจริงๆ ไปไหนแล้ววะเนี่ย โหอยู่ด้านล่างกันหมดเลย ต้องตามฮะแบบนี้ อย่าให้พวกมันทำพิธีมันเสียเวลานานแล้ว ผมว่ามันอาจจะทำพิธีไปแล้วก็ได้ เฮ้ยยังไม่ทำนี่หว่าด้านซ้ายมีบอก ด้านหน้านะครับ ยืนทำอะไรเนี่ย ลุงยามมีอาวุธด้วยเหรอ ตามล่าลุงยามนะครับอย่าให้ลุงยามถืออาวุธ มันไม่ดีนะลุงยาม จะไปไหนฮะ ตีไม่โดนอ้าวลุงยามวับไปไหนเอ้ยด้านหลัง ลุงยามจะไฟเหรอลุงยามนี่นะโดน เฮ้ย ตีไม่ได้นะ อ้าวลุงยามมุดลงไปแล้ว บ้าจริง ทำไมตานี้ผมรู้สึกมาแหลกๆวะ ตาแรกนี่นิดนึงนะแต่ตานี้แหลกมากเลยอะ ผมอาจจะแพ้ก็เป็นได้นะเพราะว่า ทำอะไรใครไม่ได้เลย ด้านล่างนะครับตรงนี้2ตัว เฮ้ยมันทำภารกิจแล้ว เฮ้ยนี่แน่แทงลุงยามอะ เอาสตัน โดนอาคมว่ะ เราต้องจัดการลุงยามนะครับลุงยามเป็นคนเดียวที่มีอาวุธ เราต้องล่าลุงยามให้ตาย ลุงยามมุด ทุบฮะ ลุงยามนั่นไง กำลังวิ่งอยู่ จะไปไหน ไล่ล่าฮะไล่ล่า เข้าห้องเอ้ย มุดลงไปด้านล่าง ตรงนี้มีอีกคน กำลังทำภารกิจแน่ๆจ๊ะเอ๋ น้องสาวจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ ทำไมมาโรงเรียนสายจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ เฮ้ยลองกด R ดีกว่านะครับ ผมว่านั่นไงผมนึกแล้วว่ามันต้องมาหาผู้รอดชีวิต แบบว่าไปใกล้ผู้รอดชีวิตอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เอาแล้วไงกู เสียงภาคนะ มีเสียงภาคไทยก็สุดยอดไปเลย แต่ตอนนี้คือตีไม่โดน โอ้โหวืด บ้าจริงไอติม เอาแล้วไงติม ดักฮะดัก นี่แน่จิ้มได้ มันต้องดักนะ เฮ้ยมันอยู่ด้านหน้า ตามฮะเฮ้ยได้ยินเสียง เจ็บแล้วสิ จะไปไหนโอ้โหมุดอีกแล้วบ้าจริง ไปดักฝั่งนี้นะครับ อยู่ห้องนี้แน่ๆเอ้ยมันจะมุดบ้าเอ้ย มันลงไปได้นะ พลาด ไหนดูสิ โอ้โหอยู่ด้านล่างด้านบนมีตัวหนึ่ง นี่ไง ไอติม จะไปไหนจ๊ะนี่ไงโดนนะโดนยังไม่ลงยังไม่ลงแหลกแหลกแหลกมันก็แหลกมันก็แหลกว่ะ เอายังไม่ตายอีก เสียดายว่ะ สงสัยเลือดมันเยอะนะครับ เราต้องตามนะ อยู่ด้านล่างกันใช่ไหม ตามหาเอ้ยนี่ไงได้ยินเสียง ห้องนี้โอ้โหรวมตัวกัน โดนฮะโดนโดนโดน ยืนบล็อกทางยืนบล็อกทาง แกจะไปไหนไม่ได้อ้าวหลุด <laughs> ไปได้เฉย เฮ้ยแหลกโคตร จะไปไหนจ๊ะ ทำไมไม่ มาคุยกันก่อน โดนแทงไปฮะ ไอ้นี่มันมีดาบ จะไปไหน ไม่สู้อ่ะอ้าวเรียบร้อย ตายเลยนะครับ นึกว่าจะฆ่าใครไม่ได้แล้ววันนี้ โอเครอใช้เซนส์ ด้านหน้าไม่ต้องใช้ก็ได้นะเดินไป ในห้องนี้ห้องเดิมอ่ะ มันชอบ ทำอะไรไม่โดน อีโดน ตายแล้ว <laughs> ไม่ต้องใช้ท่านะ อีกตัวตรงนี้ มันมุดมันมุด ทำลายเลยโอ้โหผู้หญิงด้านในด้วยเด็ก ทำไมมาโรงเรียนสาย จะไปไหนจ๊ะ มาคุยกับพี่เบลกันนะ อ้าวโดนโดนอ้อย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 เหรอ โดน เรียบร้อย <laughs> มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย จะเข้าตู้นะเมื่อกี้ มาเหลือหนึ่งคนนะครับตอนนี้ เราต้องรีบกำจัดไม่งั้นเพื่อนๆเขาเกิดแน่นอนนะ โอเค ใช้ตาทิพย์ อยู่ไหนกันนะ มองไม่เห็นเลยนะครับ อ่ะนี่ไงด้านหน้านะครับ มันอยู่ไกลนะก็เลยไม่เห็น ต้องรีบกำจัดนะครับก่อนที่มันจะชุบเพื่อน อ่ะมันไปด้านล่างฉลาดนะ ฉลาดนักนะ ตามลงไปนะครับ ทำอะไรนะด้านล่างเนี่ย อยู่คนเดียวเหงาหรือเปล่า อยากได้เบลเป็นเพื่อนหรือเปล่า จะไปไหน เฮ้ย ยืนนิ่ง ยืนนิ่ง เอา <laughs> มอบมอบมอบ เรียบร้อยนะครับ สงสัยอยากได้เบลเป็นเพื่อน อะไรเนี่ย ห้ามขีดเขียนเด็ดขาด <laughs> มันเขียนไปแล้วอะ โอ้โห โดนเบลแทงนะ ถึงกับหมอบเลย โอเค ก็ ชนะอีกตานะครับ ถือว่าสนุกดีนะ ก็ เดี๋ยววันหลังอาจจะมาเล่นให้ดูอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เอาไว้เรามาเจอกันใหม่นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ เพลงเพราะด้วยนะ